วันนี้จะพาทุกคนมาขุดรากทุเรียน รากทุเรียนที่มันเป็นเพลี้ยหอย เพลี้ยหอยมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน เนื่องจากบินใบของมันเป็นเหมือนหอยเนี่ย เป็นรูๆอย่างนี้นี่ค่ะ นี่เต็มหมดเลยนะคะทุกคน นี่ ใบของเขา เห็นไหมคะ นี่เขาเรียกว่าเพลี้ยหอยลงนะทุกคนเต็มหมดเลย เนื่องด้วยสาเหตุที่ดูแต่นี่ค่ะเชื้อรา นี่มันดำๆอย่างนี้ นี่เราก็จะมาขุดรากมันนะคะทุกคน เดี๋ยวมัน ขุดไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน อันนี้รากทุเรียน ในโคนของมัน เนี่ยค่ะ ทุกคนค่ะ เราก็จะขุดเอาอะไรขุด เราขุดไปสัก รอบหนึ่งแล้วแต่ว่ามันยังไม่เสร็จ เดี๋ยวก็จะมาขุดเพิ่มนะคะทุกคน ขุดเพิ่ม จากการขุดของเราก็จะขุดประมาณ เอาอันนี้ ขุดเนี่ย รากนี้ขุดนะคะ ขุดไปเรื่อยๆ แล้วก็ล้างรากมันเอาน้ำมาฉีดทำความสะอาด เพราะว่า ทุเรียนเนี่ยมันจะมีปัญหาเยอะ นะคะทุกคน ถ้าเขาไม่ทำอย่างนี้ มันแน่นเกินดินมันแน่นเกินมันก็จะมีปัญหา เราก็ขุดเขี่ยไปเรื่อยๆนะคะ เขี่ยไปจน นี่แหละค่ะ เนี่ยเราเอาน้ำฉีดเอาน้ำล้างราด นะคะทุกคน แล้วก็เขี่ยไป เอาน้ำมา อุ้ย นะคะทุกคน เอาน้ำราดฉีดไปในนี้ ดินมันแข็งก็ต้องเอาน้ำฉีดไป ล้างไปเรื่อยๆ เอาหม้อนี้แหละ ในสวน ได้อะไรทันอะไรก็เอานั้นนะคะทุกคน นี่รากกล้วย เนี่ยรากกล้วย เขี่ยมันออกมา ทำความสะอาดรากมันก่อนอันดับแรก เอาน้ำสาดค่ะ น้ำสาดเข้าไป ใส่น้ำ น้ำไม่ไหลค่ะทุกคน น้ำมันไม่ได้ดูดน้ำขึ้นมาก็เลยใช้เอา น้ำตักสาดเอา ถึงขนาดนี้เลยนะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ เอาเดี๋ยวเราก็จะปล่อยมันไว้อย่างนี้ เพราะว่าให้มันพวกใบลาขึ้นลาขึ้นอะไรอย่างนี้ให้มันเปลี่ยนยอดใหม่นะคะ ทุกคนให้มันมีออกซิเจนมั่ง มันถมแน่นเกินไปนะคะ ทุกคนขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบคลิปขอบคุณและสวัสดีค่ะทุกคน